If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Fisch นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนทำเบ็ดใหม่นะฮะ ในอัปเดต The Lost Bone นะฮะ คือถ้าถามว่าทำไมไม่ลงตั้งแต่มันมา ก็ตอนนั้นนะฮะ โดนแบน fisch นะฮะ นี่รูปแบบรูปร่างหน้าตาเบ็ดที่เราจะมาทำก็ นี่เป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่ โอ้โห นี่ control น้อยมากเลย นี่ทุกคนดู passive มันจะฟันปลาหลาย ๆ ครั้ง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปสอนเอากันเลยดีกว่านะฮะอ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เสื้อ imgay ใส่แล้วไม่เกย์นะฮะ โอ้โห นี่บอกเลยว่าเท่มากๆเลย ก็อย่าลืมไปซื้อกันด้วยนะใน Roblox หา Robux เองนะฮะ นี่ลืมบอกถ้าเราทำเนี่ย ถ้าเราทำได้เนี่ย เราจะได้อันนี้ Jungle Explorer เป็นเรือนะฮะ ที่ความเร็ว 210 เลยนะ เร็วมากเลย เดี๋ยวเราไปเกาะใหม่กันก่อน Jungle อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจำชื่อไม่ได้ Jungle Echo ไปไปไปลดความเร็วก่อนลดความเร็วก่อนทุกคน อู้มัว อุ้ย interact ได้ด้วยมัว นี่ก็คือมาถึงแล้วเราต้องมาคุยกับ Jungle Adventurer Jungle Adventurer ตรงนี้นะฮะเขาจะให้ quest เรามา ไปตามหา กระดูก กระดูกห้าเกาะนะฮะ ก็คือ นี่เป็นระดับ limited นะ เป็นกระดูกที่ sunstone นี่ กระดูก นี่ เดี๋ยวเราไปหากันเลยนะฮะเกาะแรกไป เกาะแรกนะฮะที่เราจะไปก็คือมูสวูดนั่นเองนะ แล้วก็เบรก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  โอเค พอเรามาถึงแล้วนะฮะเราก็ขึ้นมาบนนี้เลย นี่ฮะ เราจะต้องมาตกตรงนี้นะฮะ นี่ต้องมาตกตรงนี้เลยนะฮะ แนะนำนะฮะ ให้ตกฝั่งซ้ายนะอย่าไปตกตรงกลาง เพราะว่าตกฝั่ง เอ้ย ตกฝั่งขวาดิ ฝั่งขวาเนี่ยมันจะได้มีโอกาสเยอะกว่านะฮะ เนี่ย เรียกว่า514แล้วมีคิง What the fuck โอเคเกาะต่อไปที่เราจะไปหาก็คือเกาะซันสโตนเราไป Lost List ก่อนก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวมาเดินตามผมมาเลยนะทุกคน ตรงไหนวะ ขอหากันนะทุกคน นี่สะพานตรงนี้เลยนะ นี่เรามาตกแถวๆนี้นะทุกคน บอกเลยว่าได้แน่นอนนะ แปลเกาะต่อไป Forsaken นะฮะ เกาะ Forsaken นะเดี๋ยวเราตัดไปเลยเรามาถึงแล้วนะทุกคนก็ ไปขึ้นไปข้างบนนะฮะ นี่กระดูกชิ้นนี้จะอยู่ที่บ่อตกกัปตันโกฟิชนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะบ่อนี้เลยนะอยู่ตรงนี้แล้วก็ตกไปได้เลยนะฮะ ได้แน่นอน ต่อไปเกาะซันสโตนนะฮะ เกาะสุดท้ายแล้ว เราไปดูกันเลย เรือหาย อ๋อ เรืออยู่นู่น ตัดไปซันสโตนเลย นี่นะแล้วก็มาถึงแล้วนะคุณ นี่ตกตรงนี้เลยนะ ตกตกปึ้งได้เลย แล้วพอเราได้มาแล้วเราก็จะได้เหยื่อนี้นะทุกคน เนี่ยนะจะได้เหยื่ออะไรวะ นี่เป็นเหยื่อ เขาเรียกว่าแมลงอะไร แมงกวางปะไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนอะ เราจะได้เหยื่อมา20อันนะฮะ แล้วเราก็จะได้เรือไอ้นั่นมา ไอ้นี่เรือนั่น เป็นเรือ Jungle Explorer แล้วก็ได้อันนี้มา Bobber อันไหนวะ อันไหนเอ่ย นี่ อันนี้นะทุกคนมัน จะเป็นหัวอะไรสักอย่าง หินปะ จะเป็นหินนะทุกคน อ่ะ นี่รูปร่างหน้าตาเบ็ดโอ้โห โคตรเท่เลย เรามาดู stat มันโอ้โห มา stat แรก lure speed 80 เยอะอยู่ luck 117ก็เยอะอยู่ control ติดลบ 0.11 เออ resilience ติดลบ 16% น้ำหนักรับได้ประมาณ 25,000นะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น 25,000แต่ถึงแม้ว่า stat มันจะไม่ดีนะ แต่ passive มันดีนะทุกคน ก็คือ passive มัน จะเป็นเหมือนฟันปลาทุกคน แต่มันจะเป็นฟันปลาแบบหลาย ๆ ครั้ง เดี๋ยวตกให้ดูทุกคนดูนะ ดูไว้ดูไว้ บางที passive มันก็ไม่ทำงานทุกคน ต้องรอต้องรอ อีกตัวอีกตัว ดูไว้ทุกคนดูไว้ดูไว้เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เห็นไหม มันเป็นฟันปลาแบบหลาย ๆ ครั้งมันจะได้เร็วมาก ได้ speed claw โอ้ เออ ผิด speed claw นี่ก็หายากเหมือนกันนะทุกคนแล้วอะไรอะไรข้างล่าง เนี่ยทุกคนนี่ speed claw ขั้นตอนการลองทำรองเท้าบูททุกคน เดี๋ยวอาจจะมาสอนทำรองเท้าบูทใน EP หน้าทุกคนรองเท้าบูทวิ่งเร็วเนาะ ส่วนคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนฝากเสื้อ imgay ด้วยใส่แล้วไม่เกย์ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย